มันมีอยู่สิ่งเดียวที่ผมดูจากตัวผมสิ่งที่ยึดเหนี่ยวตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ผลก็คือเรื่องเรื่องความรักต่อสิ่งที่เราทำ มันก็มีความภาคภูมิใจเป็นธรรมดานะที่ที่ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในในในของศิลปินนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติ
ครับ ครับ ครับผม
ก็มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ว่า ความทุ่มเทของเราที่ทุ่มเทให้กับดนตรีเนี่ยด้วยความรักและความทุ่มเทแล้วก็หมั่นศึกษาความรู้มาตลอดเวลาเนี่ยมันสำเร็จผล
โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหาเช้าเย็นมิพบผ่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สปายพาทุกท่านมายืนอยู่ที่หัวมุมถนนตรีเพชรตัดกับถนนเจริญกรุงนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงละครศาลาเฉลิมกรุง โรงมหรสพหลวงนะครับผม วันนี้รายการ Music Inspire จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมที่นี่ และมาพบกับบุคลากรดนตรีคนสำคัญของวงการนะครับ อาจารย์วิรัชอยู่ถาวร ศิลปินแห่งชาติครับ ไปดูกันเลยครับ ศาลาเฉลิมกรุงเป็นโรงมหรสพหลวงพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ในโอกาสฉลองพระนครครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ศาลาเฉลิมกรุงจัดกิจกรรมมหรสพมาแล้วทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโขน ภาพยนตร์ ละครเวทีนะครับ ละครหน้าม่านนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีการจัดโขนนะครับให้กับชาวต่างชาติและชาวไทยได้เข้าชม แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตในทุกๆเดือนอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ภารกิจหลักอย่างหนึ่งของศาลาเฉลิมกรุง คือการอนุรักษ์บทเพลงไทยสากล หรือเพลงลูกกรุงนี่แหละครับ โดยจัดโครงการศาลาเฉลิมกรุงสืบสานตำนานเพลง ประกวดร้องเพลงไทยประทับใจในอดีต ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ซึ่งในปีนี้จัดมาเป็นปีที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ยาวนานมากๆเลยครับ แล้ววันนี้นะฮะสปายนัดกับอาจารย์วิรัชอยู่ถาวร ศิลปินแห่งชาติไว้นะครับ แต่ว่าคิดว่าเวลานี้เนี่ยอาจารย์น่าจะยังไม่ว่าง เพราะว่าอาจารย์ต้องคุมวงเฉลิมราชซ้อมดนตรีให้กับผู้เข้าประกวดในปีนี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราแอบเข้าไปดูอาจารย์ทำงานกันดีกว่านะครับ ในโรงละครตามสปายมาเลยครับ มาเลย และตอนนี้นะครับสปายก็พาทุกท่านเข้ามานั่งอยู่ในศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ทำการของวงดนตรีเฉลิมราชนะครับ แล้วก็สปายนั่งอยู่กับอาจารย์วิรัชอยู่ถาวรศิลปินแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ควบคุมวงดนตรีเฉลิมราชครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้เห็นวงดนตรีเฉลิมราชเนี่ยมากันครบทั้งวงเลยเข้ามาซ้อมสำหรับงานอะไรกันครับวันนี้
ครับ สำหรับ มาซ้อมสำหรับงานประกวดนักร้องนะครับ
อ๋อ
คือที่นี่เราที่ศาลาเฉลิมกรุงจัดรายการสืบสานตำนานเพลง คือเอาเพลงไทยอมตะเก่าๆนี่มา เพื่อจะจะสืบสานจะรักษาเอาไว้
ครับครับ
ก็จะมีการจัดการประกวดร้องเพลงพวกนี้ อ่าก็ในขณะนี้เราได้นักร้องรอบสุดรอบสุดท้ายละ
อ๋อครับ รอบสุดท้ายแล้ว
ผู้หญิงเจ็ดคนผู้ชายเจ็ดคนก็มาซ้อมกันเพื่อจะเพื่อจะมีการประกวดกัน
ครับรอบชิงชนะเลิศ
ในในสัปดาห์หน้าชิงชนะเลิศ
ถามเหมือนไม่รู้เรื่องนะครับแต่จริงๆก็เคยประกวดมาแล้ว
ครับ
<laughs> เวทีนี้นะครับตอนนั้นสปายประกวดในปี
<laughs> ครับครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้งที่หกนะฮะ
กี่ปีมาแล้วครับเนี่ย
โอ้โหตอนตอนนี้ครั้งครั้งที่สิบเก้าครับอาจารย์
ครั้งนี้ครั้งที่สิบเก้าแล้วนี่ ครับสิบเก้าแล้ว
ก็ก็แก่เหมือนกันครับผม
ยัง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 
<laughs> โดยบทบาทของอาจารย์เนี่ยนอกจากเป็นเป็นผู้คุมวงแล้วเนี่ย
ครับ
ทราบว่าอาจารย์เป็นกรรมการด้วยใช่ไหมครับ
ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกมาเนี่ยก็ผมก็เป็น เป็นผู้ร่วมทำงานคณะกรรมการชุดแรกๆมาเลย
ครับ
นะครับโดยการเช่นคัดเลือกเพลงว่าเพลงไหนที่จะอยู่ในข่ายเอามาประกวดได้บ้าง
ครับผม
แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในรอบสุดท้าย
อ่าเป็นให้คะแนนตัดสิน
ให้คะแนนใช่ครับใช่ครับ
ว่าใครจะได้รางวัล
ใช่
ในปกติเนี่ยกับวงดนตรีเฉลิมราชอาจารย์กับโครงการสาระเพลงสาระเฉลิมกรุงใช่ไหมครับ
อ่าอันนั้นก็คือรายการแสดงประจำทุกเดือนในแต่ละเดือนในวงเฉลิมราชจะเล่นรายการชื่อว่าเพลงศาลาเพลงศาลาเฉลิมกรุง
อ๋อ
ซึ่งในแต่ละเดือนในของปีเนี่ยเราก็กำหนดว่าเดือนไหนจะเป็นรายการประเภทไหนเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นแปลว่าจริงๆแล้ว วงดนตรีเฉลิมราชกับ เวทีศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยก็ อยู่ด้วยกันคู่กันอย่างแยกกันไม่ออกถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ ครั้งแรกที่วงเฉลิมราชมาเล่นมาเล่นที่นี่นะครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยก็คือเนื่องจากว่า เป็นพระพระประสงค์ของรัชกาลที่เก้าที่ท่านจะให้
อืม
ให้มีการแสดงอะไรก็ได้ทำให้ประชาชนได้ยังมาไปไปมามากับศาลาเฉลิมกรุงอยู่
ครับ ครับ
ก็เลยเฉลิมราชก็มาเล่นที่นี่ก็ตกลงกับทางทางศาลาเฉลิมกรุงว่าเล่นเดือนละครั้ง นะครับเดือนละครั้ง
อ๋อ
แล้วก็ส่วนรายการเพลงจะเป็นอะไรแล้วก็คุยกันว่าในแต่ละปีนั้นในแต่ละเดือนจะเพลงเพลงอะไรนะครับ
ครับ ครับผม
วงดนตรีเฉลิมราชเนี่ยคือเราเป็นบิ๊กแบนด์เราเคยเป็นบิ๊กแบนด์ร่วมกันมาก่อนแล้วอยู่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งใช่ไหมกับองค์กรอื่นองค์กรหนึ่ง
ครับผม ครับ
เสร็จแล้วหลังจากองค์กรนั้นไม่มีนโยบายเรื่องเรื่องวงดนตรีบิ๊กแบนด์ต่อไป เราก็มาเล่นที่นี่ โดยที่มาเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือมาเล่นวันที่รัชกาลที่เก้าทรงครองราชย์ครบห้าสิบปีพอดีเลย
อ๋อ
วันที่เก้ามิถุนาปี สามเก้า
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ใช่ครับปีสามเก้าเราเล่นวันนั้นพอดีเลยครบรอบห้าสิบปีพอดี
ครับผม อืม
เราก็เลยตั้งชื่อวงให้เป็นเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในการครองราชย์ของพระองค์ท่านก็เลยเลยเป็นที่มาของวงชื่อวงเฉลิมราช
ครับผม ในในวโรกาสในวันนั้นนะที่เป็นเอ่อเฉลิมฉลองครองราชย์ครบห้าสิบ
ครับ ห้าสิบปี
ปีเนี่ย
ครับ
สิ่งนี้ถือเป็นถือเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์ ทำวงดนตรีวงนี้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราเราก็ถือว่างานตรงนี้เป็นงานที่สำคัญที่สุด
นะครับ
ด้วยวัตถุประสงค์ที่เราที่เราทำนั่นก็คือทำยังไงให้ ให้ศาลาเฉลิมกรุง
ครับ
ก็คือเราตั้งใจว่าข้างบนเวทีที่เฉลิมราชเล่นบนเวทีเนี่ยเราจะพยายามเสนอให้ผู้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเช่นนักร้องเราพยายาม
อื ม
คัดเลือกนักร้องที่ดีที่สุด
ครับ
เพลงก็ถือว่าเป็นเพลงที่
ครับ
ที่ดีที่สุด
ครับผม
นะครับ
นะครับก็เป็นที่มาที่ไปที่ทำให้ทุกวันนี้ยังคงมีศาลาเฉลิมกรุงและวงดนตรีเฉลิมราชนะครับยังอยู่คู่กับกรุงเทพมหานครกับเมืองไทยนะครับกลับมาที่ตัวของอาจารย์เองนะครับ
เห็นไหมใช่ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของการเป็นนักดนตรี
อืม
นะครับนักแต่งเพลงเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์เริ่มมายังไงฮะตอนแรกสุด
เริ่มเลยก็เป็นนักดนตรีก่อน คือ
เป็นนักดนตรีก่อน
อ่าก็คือ คงชอบฟังเพลงมาแต่เด็กๆแล้วเด็กๆอยู่ต่างจังหวัดก็
ครับ ครับครับ
ก็ชอบฟังเพลงตามที่จะหาได้จากวิทยุเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อ่า
อืม
ก็รู้สึกว่าตัวเองชอบชอบร้องเพลง
ครับ
อ่า จนกระทั่งมาเรียนต่อในกรุงเทพ ก็รู้สึกหูตากว้างขวางขึ้นรู้จักเพลงมากขึ้นก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรชอบเครื่องมืออะไรชอบเสียงดนตรีของอะไรอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับผม
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ ได้ได้สัมผัสเครื่องดนตรี
อืม
จนกระทั่งเข้ามาในมหาวิทยาลัยแล้ว
ครับ
นะฮะมหาวิทยาลัยแล้วถึงได้มีโอกาสได้สัมผัสเครื่องดนตรีแล้วสมัยนั้นมันเป็น เป็นเพลงแบบดนตรีร็อก rock and roll อะ
Rock and Roll
อ่า rock and roll สมัยเอลวิสสมัยคลิฟริชาร์ดสมัยนั้น
ฮะ อ๋อครับ
อ่าเราเรียกว่าโกโกอ่ายุคโก
โกโกโก <laughs> โกกีนะฮะ
นะฮะ ยุคหกสิบอะไรที่เขาว่าเนี่ยนะครับอ่า
ครับผม
นั่นแหละถึงได้มีโอกาสจับเครื่องดนตรีก็ชอบก็เลย ฝึกหัดฝึกฝนเรื่อยมาไปเรียนขนมนิดหน่อยจำครูพักลักจำอะไรบ้างอะไรบ้าง
อื ม ครับ
ซื้อหนังสือมาอ่านเองบ้างอะไรแล้วก็ฝึกฝนเล่นนะครับ
ครับผม ครับ
จนกระทั่งได้มีโอกาสได้เป็นนักดนตรีในวงซึ่งอะไรวงเขาเรียกวง Shadow
วง Shadow
ก็มีนักดนตรีสี่คนนะ
นะฮะ ครับ
กีตาร์สองคนกีตาร์เบสคนหนึ่งกลองชุดหนึ่ง
อ่า
สี่คน ก็มีโอกาสได้เป็นนักดนตรีของวง Silver Sand ซึ่งเป็นวงดังในสมัยนั้น
วงดนตรี Silver Sand นะครับผม
Silver Sand ใช่ครับ
ครับผม
นะก็เล่นเพลงประเภท Shadow นะครับ
อ๋อเป็นเพลง Shadow
ก็เป็นนักดนตรีเรื่อยมาแต่ว่า ผมเป็นคนที่ ไม่ไม่อยู่เฉยอะคือไม่ใช่เล่นดนตรีก็เล่นดนตรีอยู่อย่างนั้นอะผมก็พยายามศึกษาหาความรู้อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่อยากเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเรียนพยายามอะไรมาเรื่อยจนกระทั่งเป็นนักดนตรีเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสาน
ครับครับ ครับ อา ครับผม
จนกระทั่งมาเป็นนักแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนะครับอันนี้ก็คืออ่าเส้นทาง
เส้นทาง
ของการที่ที่มาเป็นอาจารย์วิรัชในวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับครับ
เอ่อนอกจากบทบาทของการเป็นผู้ควบคุมวงดนตรีเฉลิมราชแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังมีบทบาทของการเป็น อาจารย์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ผมเป็นเอ่อเขาเรียกเป็นอะไรเป็น ฝ่ายวิชาการของโรงเรียนดนตรี เค พี เอ็น อยู่
ครับ
ครับ
อืม แล้วก็ อ่า ทราบว่าอาจารย์ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ดนตรี
ก็ก็มีส่วนใช่ครับเป็นเป็นเป็นผู้ที่เริ่มเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง
ด้วย
บริษัทที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ของเพลงให้กับนักแต่งเพลงครับ ครับ
อืม นะครับ เพราะฉะนั้นอันเหล่านี้ก็คือบทบาทของอาจารย์ในวงการดนตรี
ครับ ครับ
ซึ่ง อ่า ล่าสุดเนี่ยก็อาจารย์ได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ครับ
นะครับ สาขาศิลปะการแสดง
เมื่อปีหก เมื่อปีหกศูนย์ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
นะครับ ปี หกสิบ อยากทราบถึงความภาคภูมิใจ
มันก็มีความภาคภูมิใจเป็นธรรมดานะฮะที่ที่ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในในในของศิลปินนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติ
ครับ ครับ ครับผม
ก็มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ว่า ความทุ่มเทของเราที่ทุ่มเทให้กับดนตรีเนี่ยด้วยความรักและความทุ่มเทแล้วก็หมั่นศึกษาความรู้มาตลอดเวลาเนี่ยมันสำเร็จผล
ครับ
จนกระทั่งคนอื่นมองเห็นคุณค่าของเราถึงได้ได้ให้เราเป็นศิลปินแห่งชาติก็มีความภาคภูมิใจครับ
อีกหนึ่งคำถามฮะ อยากถามอาจารย์ว่าอยากจะฝากอะไรกับ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นน้องในวงการดีกว่า
ครับ
ที่ไม่ว่าจะเป็นอ่ะในมุมของสปาย ไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
น้องๆที่เอ่ออยากจะเข้ามาเป็นศิลปิน อยากจะเข้ามาเป็นนักดนตรีเนี่ย
ครับ โอเค
อาจารย์มีสิ่งไหนที่อยากจะบอก
เอ่อ มันมีอยู่สิ่งเดียวที่ที่ผมดูจากตัวผมสิ่งที่ยึดเหนี่ยวตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ผลก็คือเรื่องเรื่องความรักต่อสิ่งที่เราทำ
ครับ
สมมติเป็นนักดนตรีอยากเล่นอะไรอยากเล่นกีตาร์ใช่ไหม
อืม ฮะ
ก็ฝึกฝนกีตาร์ใส่ความรักกับมันใส่ความฝึกซ้อมลงไปถ้าหากว่าเรามีใจรักเนี่ย เราก็จะขยันฝึกซ้อมไปเอง
อืม
โดยอัตโนมัติเพราะเรารักมันเราอยากจะเล่นอยากเล่นให้ดีที่สุด
ครับ ครับผม
เราก็ฝึกซ้อมเพราะฉะนั้น ต้อง ใจรัก
ใจรักก่อน
ทุ่มใจให้มันเลยแล้วก็ทุ่มเทพยายามทำทุกอย่างให้กับให้ให้กับมันให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีไม่ว่าเล่นเครื่องมืออะไรก็ตามหรือจะเป็นนักร้องก็ต้องฝึกฝน
ครับผม ครับ ก็ความรักนะฮะนำพาเราไปได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีด้วยนะครับอาจารย์เนาะ
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างถ้าเรา
เป็นแรงบันดาลใจอะไรได้ทุกอย่างใช่
ถ้าเรารักถ้าเราตั้งใจมันจริงๆ มันก็สำเร็จได้นะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ถามอีกข้อหนึ่ง
อ่ะ
ปกติเวลาคอนเสิร์ตที่เนี่ยศาลาเฉลิมกรุงเนี่ย
ครับ
อาจารย์ยืน conduct ใช่ไหมฮะ
อ่า
ฮะ อาจารย์ยืนยังไงอ่ะ สามสี่ชั่วโมง
นี่ก็ยืนสองขาไง
ยืน <laughs> คือขอโทษนะครับอาจารย์ อาจารย์อายุอายุตอนนี้อาจารย์เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
เอ่อ เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
แต่อาจารย์สามารถยืนโบก
หลายชั่วโมงหลายชั่วโมง
ทั้งวงเนี่ย บางที สามสี่ ชั่วโมงบางทีไม่มีพักด้วย
ครับ เอ่อมันเป็นเพราะ
เมื่อยไหมครับ
ไม่รู้สึกนะไม่รู้สึกว่าเมื่อยนะครับ
ไม่รู้สึกเลย
มันเป็นเพราะว่า มันหลายอย่างอะนะไอ้ความที่เราเป็นเป็นเป็นคนหนึ่งเราชอบออกกำลังกาย
ครับ
ออกกำลังกายผมยังเล่นฟุตบอลอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆตอนนี้นะฮะวิ่งเล่นเดินบ้างอะไรบ้างขี่จักรยานบ้าง
อ๋อแต่ฟุตบอล ครับ
มันก็ทำให้สุขภาพขาของเราในค่อนข้างข้างข้างดีนะครับ
ครับ
แล้วถ้าย้อนหลังไปสมัยที่เราเป็นเด็กบ้านนอก อยู่บ้านเราอยู่กลางท้องนาทุ่งนาแล้วต้องเดินมาโรงเรียนในตัวเมืองเนี่ยวันวันเดินไม่รู้เป็นสิบกิโลเลยอะไรเงี้ย
ครับครับ ฮะ อ๋อ มันถูกฝึกมาตั้งแต่ตอนเด็ก
เออมันก็ทำให้เราอืมอาจจะอย่างนั้นก็ได้นะอาจจะอย่างนั้นก็ได้ครับ
นะฮะ แข็งแรงสุดๆนะครับอาจารย์แม้ว่าวันนี้
ก็พยายามพยายามรักษาสุขภาพทำให้ตัวเองแข็งแรงตลอดเวลาครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจารย์วิรัชจะเป็นอาจารย์วิรัชอยู่ถาวรแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่าไม่ว่าจะยืนทั้งคอนเสิร์ตหรือว่าจะอยู่คู่กับศาลาเฉลิมกรุงและวงดนตรีเฉลิมราชตลอดไปนะครับ
ครับ ครับ
สร้างความสุขให้กับคนไทย
ครับนั่นคือนั่นคือวัตถุประสงค์หลักของเราครับทำให้คนฟังมีความสุขครับ
ต่อไป ครับผม ครับเพลงประกอบละครอยากให้อาจารย์เล่านิดนึงเพราะอาจารย์แต่งเพลงประกอบละครเยอะมาก
อืม ความจริงก็ถือว่าเป็นเพลงประกอบละครถือเป็น เขาเรียกอะไรเป็นช่วงแรกๆของการเป็นนักแต่งเพลงของผมเลยนะนะก็คือเนื่องจากว่าในขณะนั้นเนี่ยผมเป็นผู้ควบคุมวงดนตรีของช่องสามอยู่
ครับ
ช่องสามนี่มีรายการดนตรีสดทุกวันอาทิตย์เลย
อ๋อ ครับ
และผมเป็น conductor อยู่
ครับ
ควบคุมวงอยู่แต่ช่องสามเนี่ยเป็นช่องแรกที่เขามีนโยบายว่าละครทุกเรื่องของช่องสามเนี่ย จะต้องมีเพลงนำละครเป็นของละครเองแต่ละเรื่อง
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ย เวลาละครมีอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอาเพลงในตลาดที่มีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เอามาเปิดเป็นประกอบเนื้อหาที่ใกล้เคียงกันผมก็ได้รับโอกาสให้แต่งเพลงจิตไม่ว่างเป็นเพลงแรกของละครจิตไม่ว่างครับเป็นเพลงเสียดสีสังคม
จิตไม่ว่างนะฮะอ๋อ ครับ
นะครับก็เลยแต่งเพลงอันนี้ให้เขาก็ปรากฏว่าปีนั้นมันเป็นปีแรกอีกเหมือนกันที่ทางสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงเนี่ยเขาจัดรายการ รายการรางวัลเมขลา
ครับ
คือรางวัลผลงานทางทีวี
ครับผม
ผมก็เลยได้รางวัลเมขลาในปีนั้นปีแรกด้วย
สาขาเพลงนำละครยอดเยี่ยม
ใช่ครับจากนั้นมาช่องสามเขาก็เลยให้ผม
นะครับ
รับผิดชอบเรื่องเพลงละครต่อมาเรื่อยๆครับครับ
<laughs> รวมถึงเรื่องปริศนาด้วยไหมฮะ
หาเรื่องปริศนาเพลงใช่ความในใจ
ปริศนาความในใจ นะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้จะขออนุญาตอาจารย์ร้องกับวงเฉลิมราช
ซึ่งวันนี้ ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ งั้นไปร้องเลยนะครับ
โอเค
<laughs> ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ ด้วยความเมตตาของอาจารย์วิรัชนะครับ ตอนนี้เราก็ได้วงดนตรีเฉลิมราชมาอยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อาจารย์ฮะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆนะครับ
ครับ
ได้มาพบอาจารย์แล้วก็จะมาร้องเพลงกับวงเฉลิมราช
ครับ
เพลงอะไรดีครับอาจารย์
ก็เอาเพลงที่สปายร้องชนะเลิศก่อนแล้วกัน
ฮะ เหรอ
อ่า อ่า
มันต้องซ้อมหรือเปล่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยเหรอครับ
ไม่ต้องเลยลุย
ไม่ต้อง <laughs> ลุยแล้ว
ลุยเออลุย
ลุยทุกเทปเลยนะครับ ผมรายการ Music Inspire นะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงคนนะครับ
อ่าลุยเลย
ก็เป็นเพลงที่สปายได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
ครับ
นี่แหละครับ บรรเลงกับวงเฉลิมราชกับอาจารย์วิรัชนี่แหละครับ
โอเค ไป
เป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไป
ครับผม
one two three four.
ดวงดาววับวาวเคยเด่นพราวยังหล่น เมฆลอยเบื้องบนยังตกลงสู่ดิน หมู่มวลนกกามีปีกหลีกปืนของพรานโผบินไม่วายร่วงดินลงตาย ทะเลลึกมีมวลหมู่ปลา มากอยู่ ทั่วบึงน้องคูมวลหมู่ปลา มากมาย ก็ยังมีวายโดนเบ็ดเด็ดชีวิตมันถึงตายละไม้คลายชีวิตคน มืดมัวเด่นดีเพียงใด ร่ำรวยหรือเข็นใจ อับจน ไม่มีวันพ้น ความตาย สุดที่หมายเคียงกัน เป็นคนทั้งทีควรให้มี ประโยชน์ ชาติไทยของเราควรรุ่งโรจน์เท่าทัน อย่ามัวระเริงความสุขส่วนตัวเห็นเป็นสำคัญชีวิตคนสั้น นิดเดียว มืดมัวเด่นดีเพียงใด ร่ำรวยหรือเข็นใจ อับจน ไม่มีวันพ้นความตายสุดที่หมาย เคียงกัน เป็นคนทั้งทีควรให้มีประโยชน์ ชาติไทยของเราควรรุ่งโรจน์เท่าทัน อย่ามัวระเริงความสุขส่วนตัวเห็นเป็นสำคัญชีวิตคนสั้น นิดเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆครับเพลงคนนะฮะ
ครับ
โอ้โหเป็นไงครับอาจารย์พอจะใกล้เคียงเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วไหม
โอ้ โอ้ ดีกว่าดีกว่าอ่าดีกว่าดีกว่า
ดีกว่าด้วยเหรอฮะ โอ้โหดีกว่า
เออ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ่ะไหนๆนะครับวันนี้เราอยู่กับเฉลิมราชทั้งวงแล้วนะครับผมแล้วก็อาจารย์วิรัชด้วยมีอยู่เพลงนึงครับ ที่เป็นเพลงของอาจารย์
ครับ
เพลงประกอบละครเรื่องปริศนา
อืม
เพลงนี้ชื่อความในใจเนี่ยผมชอบมากเลย
ร้องบ่อยใช่ไหมเนี่ย
อาจารย์ ฮะ
ไปร้องบ่อยใช่ไหม
ผมเอาไปร้องบ่อย
ร้องบ่อยปะ
บ่อยบ่อยก็
บ่อยใช่ไหม
ก็ชอบไงครับอาจารย์ อะไรฮะ
ค่าลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์
ครับกลับได้แล้วนะฮะ
โอเค
โอ้นะครับผม
สามสี่ หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงหรือไทย บ่งบอกความในใจ ที่ดวงตา
หากรู้ว่ารักเจ้ายังหลีกเร้นหลบ ถ้าพบ จะพาดวงใจเปี่ยมรักมา แอบอารมณ์ละมุน อุ่นไอรักชักพา ให้วิญญาสองเรารื่นสราญ โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็นมองหาเช้าเย็นมิพบผ่าน ใจ เอ่ยใจเรา โชดเคลาหรือนั้น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหาเช้าเย็นมิพบผ่าน ใจเอ่ยใจเรา โชดเคลาหรือนั้น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป
หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ้อนซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเรา เรื่อยมา
ครับผมแล้ววันนี้นะครับสบายต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วิรัช อยู่ถาวรศิลปินแห่งชาตินะครับผมที่ให้เกียรติรายการ Music Inspire นะครับให้มาถ่ายทำมาพูดคุยมาร้องเพลงนะครับแล้วก็
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับผมที่สำคัญคือขอบพระคุณวงดนตรีเฉลิมราชด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ศาลาเฉลิมกรุงนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในรายการเทปนี้นะครับพบกันใหม่ในเทปหน้าจะพาไปพบกับใครกับรายการ Music Inspire ติดตามกันให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณที่ให้ใช้เพลงฟรีนะครับ สบายใจแล้วครับ วันนี้ได้ร้องเพลงกับวงดนตรีบิ๊กแบนด์ที่ดีที่สุดของเมืองไทยวงหนึ่งนะครับ วงดนตรีเฉลิมราช และตอนนี้นะฮะ อาจารย์วิรัตก็ไล่ผมออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะผมไปกวนการซ้อมของเขานะครับผม <laughs> ซึ่งก็ต้องปล่อยให้เขาซ้อมกันต่อไปนะฮะ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เจเอสแอล Global Media นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับรายการ Music Inspire ได้ทำงานกันต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ผมไปพบกับศิลปินท่านไหน อยากจะฟังเพลงอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ ใต้คลิปนี้นะครับ และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปพบกับศิลปินท่านนั้นกันถึงบ้านเลยครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ รายการ Music Inspire วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ